ครับ
พูด
อุ้ยแม่
สวัสดีชาว Papa and son ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาต่อเลยนะครับ EP สุดท้าย
EP EP ที่สี่
EP สี่นะครับ EP ที่แล้วได้ฮาโลแกรมตั้งสองใบนะครับ
EP ที่สี่
เอ้ย EP ที่แล้วนะครับ ได้ฮาโลแกรมตั้งสามใบนะครับ มาต่อ เอ้ยทำไมการมันงอ EP ที่แล้ว ได้ฮาโลแกรมตั้งสองใบ EP นี้
จะได้กี่เอ้ย EP ที่สี่เนี่ยจะได้กี่ใบนะครับ EP ที่แล้วนะสาม EP ได้สามใบ
ว่าแม่
สามสาม
แกะกันรัวๆอื้อหือ
ซ้ำนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ประกบมานะครับ
ซ้ำเลยครับ
ซ้ำนะครับ
โอ้ยข้างหลังก็ซ้ำก็กู
อ๋อซ้ำสอง
สองเลย
ซ้ำสองครับ อย่าบอกว่าตอนนี้เราจะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
EP สี่ต้องได้นะ
คิงมาให้ป้าดูหน่อยนี่มันเป็นยังไง
ระวังนะครับป้า
ไม่อันที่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 ได้แพงๆอ่ะ
ระวังนะครับ
อ่ะสู้หน่อยสู้อะสู้อะไปอะ
ทำไมต้องเอาที่ช่วยจับเลยเหรอ
แต่แม่มีคุณค่าครับนะมีคุณค่ากับคน
อ้าว ซ้ำอีกแล้ว
ซ้ำและก็ซ้ำ
ซ้ำ เออซ้ำบ่อยไม่ได้นะ ซ้ำบ่อยไม่ได้นะ
มันจะเป็นเรืองแสง ถ้าปั๊มทองแบบนี่มันจะเรืองแสงแบบ
มันเป็นกระดาษเนี่ย
มันไม่ใช่กระดาษ
โดนน้ำนี่เปื่อยไหมเปื่อยไหม
นี่ไม่เปื่อย
อย่าไปลองทำครับ มันไม่ดี
มันไม่ดีไงไม่ครับ
ลองดูไหม จริง ลองดูไหม
นั่นโฮโลแกรมเลยนั่นน่ะ
นะ
อืมอุ้ยซ้ำ
ซ้ำ
ซ้ำ
โอ้โห
อุ้ยเหลืออีกสองใบแล้วนะ ไม่เอานะ ต้องได้นะ สาม EP ก็สามใบเลยนะฮาโลแกรมอ่ะ EP สี่ต้องได้
ต้องได้สิอุ้ย
EP นี้ทำไมมันเร็วผิดปกติ
โลมาก
โอ้ดู
แกะเยอะไง
เฮ้ย
เฮ้ย
สีชมพูเดี๋ยวนะ
โอ้แช่
ไม่ใช่ดาวนาเมกเฮ้ยใบนี้
จะ ไม่ซ้ำซ้ำครับ
โอ้โหรู้เลย เจ้าพิภพ
กับกับ
พูด
อุ้ยแม่ซ้ำ
เอะนะครับ เมื่อกี้ได้ฮันโกฮังนะครับซ้ำ
ซ้ำนะครับ แต่ว่าเป็นโฮโลแกรมก็ดีใจครับ
ต่อไปเอาตัวนี้เลยดีกว่าตัวที่อยู่ล่างสุดนะครับคาเมะชินเซน
ใช่ของ โกโลด้วยอ่ะ ไหนบอกเหลือสองเหลือสามอัน
ลืมครับลืมไม่ได้นับ
ไม่ได้นับไม่ได้ลืม โอ้โห ดีใจมาก เจ้าพิภพอยู่กับโกฮังอันนี้ฝากติดซองด้วย อื้อหือซ้ำซ้ำ
และที่ซ้ำ
ซ้ำ
ซ้ำซ้ำสอง
ปะเอ่อ คุณพ่อบอกว่าโกโลทำไมเยอะจัง หนูไม่รู้น่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เพิ่งเคยเจอซองที่มันแบบ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อเออไม่มีไม่มีอะไรนะครับ
ผมตื่นตามหัวใจ อย่าให้เธอมาคิดไว้โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ยตายตายตายโอ้ย
โอ๊ยฮึบไม่ซ้ำนะครับ
สองพันนะ
จีจี้ จีจี้สอง พลังเยอะพอสมควร นี่ก็ไม่ ไม่ซ้ำ
นะครับ ยาจิโรเบ้
ยาจิโรเบ้นะครับ โอ้โห
เดี๋ยวนะ
อยากกว่าจีจี้อีกอะ
เธอ เนี่ยเธอไปซื้อใบละสิบบาทสิบบาทนี่โอ้โหดูดิ
ไม่ดี ไม่ดีเลยสิบบาทเนี่ย ถ้าสุ่มมันจะดีกว่า เพราะมันมีสิทธิ์ที่ได้โฮโลแกรม
ได้ซ้ำแน่นอนครับ
อุ้ยไม่ซ้ำคุณลิลินนะครับ
ไม่ซ้ำคุณลิลิน
นี่ซ้ำครับ
ซ้ำครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ
โอเค
4 EP นะครับ ได้ฮาโลแกรมมา 4 ใบนะครับ เย
โอเค
้